แมลงดำหนามมะพร้าว เป็นด้วงปีกแข็งขนาดเล็กมาก ลำตัวอ่อน รูปร่างแบนยาว ประมาณ ห้า มิลลิเมตร กว้างประมาณ สอง มิลลิเมตร ส่วนหัวและท้องมีสีน้ำตาล อกสีเหลืองส้มเป็นจุดๆอยู่ทั่วไป ตัวเต็มวัยมักซ่อนอยู่ตามยอดอ่อนขอบใบที่ยังไม่คลี่ ตัวผู้มีอายุประมาณสองเดือน ตัวเมียมีอายุประมาณสามเดือน ระยะไข่ ตัวเมียวางไข่เดี่ยวๆ หรือวางไข่เป็นแถว ใต้ใบที่ยังไม่คลี่ ไข่มีลักษณะยาว ค่อนข้างแบน มีสีน้ำตาล สามารถวางไข่ได้ สามสิบสามถึงเก้าสิบหก ฟอง ระยะไข่ หกถึงแปด วัน ระยะหนอน เมื่อฟักออกจากไข่ใหม่ๆ หนอนมีสีครีม ยาวประมาณ สองจุดสอง มิลลิเมตร หนอนมีสี่ระยะ มีอายุ ยี่สิบแปด วัน ระยะดักแด้ มีลักษณะแบน สีเหลือง มีขนาดยาวประมาณ สิบ มิลลิเมตร กว้างประมาณ สองจุดห้า มิลลิเมตร ดักแด้จะอยู่อย่างอิสระ ระยะดักแด้ ห้าถึงแปด วัน ลักษณะการเข้าทำลาย ทั้งตัวหนอนและตัวเต็มวัยของแมลงดำหนาม ซ่อนตัวในใบอ่อนและกัดกินยอดอ่อน โดยเฉพาะยอดที่ยังไม่คลี่ ทำให้ยอดอ่อนของมะพร้าวชะงักการเจริญเติบโต หากต้นมะพร้าวถูกทำลายรุนแรงติดต่อกัน ทำให้ใบแห้งเป็นสีน้ำตาล มองเห็นเป็นสีขาวโพลน ชาวสวนมะพร้าวเรียกว่ามะพร้าวหัวงอก การป้องกันกำจัด หนึ่ง มะพร้าวต้นเตี้ย ตัดยอดมะพร้าวที่ถูกหนอนและตัวเต็มวัยของแมลงดำหนามกัดกินไปเผาทำลายทิ้ง โดยการตัดยอดนั้นเว้นระยะจากการทำลายลงไป ยี่สิบ เซนติเมตร สอง ปล่อยศัตรูธรรมชาติ เช่น แมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว ปล่อยแปดตัวต่อต้น แตนเบียนอะซีโคเดฟ อิสไพนารัม และแตนเบียนเตตะซีกัส บอนทิสปี อัตรา ห้าถึงสิบ มัมมี่ต่อไร่ ปล่อย สามถึงห้า ครั้ง สาม ฉีดสารฮีมาเมกตินเบนโซเอต หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อี ซี เข้าลำต้น อัตรา ห้าสิบ มิลลิลิตรต่อต้น สำหรับมะพร้าวที่มีความสูงมากกว่า สิบสอง เมตร ทั้งนี้ห้ามใช้กับมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิ และมะพร้าวที่ทำน้ำตาล สี่ ราดสารบริเวณยอดและรอบคอมะพร้าว ต้นเล็กที่มีความสูงน้อยกว่า สิบสอง เมตร เลือกสารชนิดใดชนิดหนึ่ง ดังนี้ อิมิดาโคลพริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม ละลายน้ำ หนึ่ง ลิตรต่อต้น ไทอะมีทอกแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี อัตรา สี่ กรัม ละลายน้ำ หนึ่ง ลิตรต่อต้น ไดโนทีฟูแรน สิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สิบ กรัม ละลายน้ำ หนึ่ง ลิตรต่อต้น คาเทปไฮโดรคลอไรด์ สี่เปอร์เซ็นต์ จี อาร์ อัตรา สามสิบ กรัมต่อต้น โดยห่อใส่ถุงเหน็บไว้ที่ยอดมะพร้าว ควบคุมกำจัดแมลงดำหนามได้นาน หนึ่ง เดือน
นะครับ วันนี้ก็อยู่กับสวนมะพร้าวของพี่
เอกภพ
พี่เอกภพนะครับ ซึ่งวันนี้ทางศูนย์ก็สนับสนุน เอ่อแมลง หางหนีบสีดำมะพร้าวเป็นแมลง เป็นแมลงหางหนีบ อ่าสีดำมะพร้าวครับ ตัวนี้เขาจะใช้ครีมของเขาหนีบหนอน พวกอ่าหนอนมันของแมลงดำหนามหนอนอื่นๆ แล้วเขาก็กินนะครับ อันนี้ พี่รับไปแล้วปล่อยช่วงตอนเย็นนะครับ พยายามปล่อยช่วงตอนเย็น
ปล่อยที่ต้นเนี่ย
ปล่อยที่โคนโคนต้นครับรอบๆโคนนะครับ แล้วก็ ตัดยอดด้วยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นอ่า การตัดยอดอ่อนของ มะพร้าวนะครับ ที่ว่าจะมีแมลงดำหนามเข้าทำลายนะครับ ซึ่งเขาจะกินแต่ยอดอ่อนนะครับ ที่ยังไม่คลี่ เห็นไหมครับ เป็นรอยไหมนะครับ เป็นรอยไหมนะครับ อ่านะครับ ทีนี้มาดูตัวกันนะครับ นี่ครับ ตัวหนอนครับ เป็นตัวหนอน อาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าตัวเขาจะสีเขียวๆนะครับ ตัวหนอนของแมลงดำหนามนะครับ แล้วก็จะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัยนะครับ พัฒนาไปเป็นตัวเต็มวัย นี่ก็เป็นตัวหนอนครับ ครับอ่านี่ครับ นี่คือตัวเต็มวัยของแมลงดำหนามครับ ตัวนี้เป็น ตระกูลด้วงชนิดหนึ่ง มีความอันตรายมากสำหรับการปลูกมะพร้าวนะครับ ช่วงเริ่มแรกนะครับ อันตรายมากนะครับ วิธีการก็คือเน้นก็เดินสำรวจแปลง มันสำรวจแปลงแล้วก็ตัดยอดอ่อน ตัดยอดอ่อนเสร็จให้นำไปเผานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับ พี่เอกภพก็ต้องขอขอบคุณนะครับ วันนี้ก็ทางศูนย์ก็ได้สนับสนุนให้กับพี่เอกภพด้วยขอบคุณครับ